ครับท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับ เพราะว่าข้อมูลมี น้อยเหลือเกินนะครับผมคลิปก็ไม่มีเลยนะครับรูปภาพก็ค้นมาได้นิดเดียวนะครับผม แต่ทำเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นฟอสซิลปริศนานะครับผม ก็เพราะมันเป็นปริศนานะครับข้อมูลถึงมีน้อยนะครับเรื่องของเรื่องก็มีว่านะครับ นักวิจัยชาวอเมริกันได้ขุดค้นพบฟอสซิลปริศนานะครับผมที่รัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกานะครับโดยเจ้าฟอสซิลชิ้นนี้นะครับผมก็ยังไม่มีใครทราบว่ามันคือพืชหรือสัตว์ชนิดใดกันแน่นะครับผม และยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ หรือเป็นหินหรือเปล่านะครับผมแต่ลักษณะ การเรียงตัวของริ้วรอยบนฟอสซิลนะครับและก็รอยปุ่มบนฟอสซิลก็คาดว่ามันไม่น่าจะเป็นหินธรรมดาแน่นอนนะครับเป็นรูปแบบของสิ่งมีชีวิตถ้าไม่ใช่พืชก็อาจเป็นสัตว์หรือไม่ก็พวกฟองน้ำทะเลนะครับผมโดยเจ้าฟอสซิลชิ้นนี้มีน้ำหนักถึง68กิโลกรัมเลยนะครับและก็ยังมีอายุถึง450ล้านปีเลยนะครับผม และก็นั่นแหละครับไม่มีใครรู้ว่ามันคือฟอสซิลของอะไรนะครับผมโดยบางส่วนก็คิดว่าอาจจะเป็นรูปแบบแรกๆของพวกสาหร่ายทะเลนะครับหรือไม่ก็เกล็ดของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่เลยนะครับผม แต่มันก็มี ขนาดที่ใหญ่มากเลยนะครับเจ้าฟอสซิลชิ้นนี้นะครับลักษณะของฟอสซิลชิ้นนี้นะครับมีลักษณะเป็นแผ่นแบนๆขนาดใหญ่นะครับแต่ไม่ได้มีโครงสร้างกระดูกรวมอยู่ด้วยนะครับจึงไม่น่าจะใช่สัตว์จำพวกปลานะครับ ฟอสซิลชิ้นนี้มีขนาดใหญ่มากเลยครับเมื่อเทียบกับฟอสซิลในยุคเดียวกันที่ถูกขุดค้นพบในบริเวณใกล้เคียงกันนี้นะครับผมเมื่อนักวิทยาศาสตร์นำมาเรียงต่อกันตามลวดลายของมันนะครับมีขนาดใหญ่นะกว้างถึง1เมตรยาวถึง2เมตรเลยนะครับผมมีลักษณะเป็นรูปรีๆนะครับแบนๆ เหล่านักวิทยาศาสตร์จึงตั้งชื่อเล่นให้มันว่ากอซิลัสตามชื่อของสัตว์ประหลาดกอซิลล่านั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันมีขนาดใหญ่มากนั่นเองนะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นเกล็ดของกอซิลล่าจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่มากเลยนะครับผมเกล็ดถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ครับเกล็ดกว้างเป็นเมตรเลยเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับผม และถ้ามีข่าวอัปเดตความคืบหน้าอะไรใหม่ๆผมจะรีบนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้ามีข่าวอะไรมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับผม แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ